นิทานฮีโร่หญิงแห่งแผ่นดินไทย ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งท้องทุ่งกว้าง ในวันที่ความหวังดูบางเบา ลมพัดผ่านมาเบาๆ ซึ่งมีลุงทองดี เกษตรกรมากประสบการณ์ ต้นกล้า เด็กหนุ่มขยันขันแข็งผู้เป็นพลังใหม่ของหมู่บ้าน และฟ้าใส หญิงสาวอารมณ์ดีผู้ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นั่งพักพูดคุยกันอยู่ ผู้คนในหมู่บ้านบ่นกันไม่หยุดถึงเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ความหวังเหมือนถูกหมอกหนาทึบปกคลุมไม่เห็นแสงทางข้างหน้า ลุงทองดีถอนหายใจเบาๆ โลกช่างหมุนเร็วนัก หลายคนในหมู่บ้านเริ่มหมดใจแล้วนะครับ ฟ้าใสมองท้องฟ้าพลางคิดไปไกล ถ้ามีใครสักคนมาช่วยให้เรามีกำลังใจอีกครั้งก็คงดีนะ ต้นกล้ายิ้มเบาๆ บางทีฮีโร่อาจจะอยู่ไม่ไกลก็ได้นะครับลุง แล้ววันหนึ่ง เหมือนฟ้าประทานความเมตตา ความหวังเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้โดยไม่ทันตั้งตัว เช้าวันหนึ่ง ตลาดคึกคักเป็นพิเศษ ผู้คนต่างพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ศุภจี ชื่อของเธอกลายเป็นประกายแห่งความหวังในชั่วข้ามคืน ทุกคนบอกว่าเธอเป็นรัฐมนตรีที่ตั้งใจจริง และกำลังผลักดันเศรษฐกิจเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสมากขึ้น ฟ้าใสยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้น ฮีโร่หญิงจริงหรือคะลุง ลุงทองดีพยักหน้าช้าๆ สีหน้าเต็มไปด้วยความหวัง ผู้หญิงแบบนี้แหละที่ชาติบ้านเมืองต้องการ และฟังลุงทองดีเล่าเรื่องราวของศุภจีอย่างตั้งใจ เขาเล่าว่าเธอเป็นผู้นำที่ไม่ได้มองแค่ตัวเลข แต่มองผู้คนเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนา เธอผลักดันให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่มีโอกาสเติบโต และเยาวชนที่มีความฝันลุกขึ้นยืนด้วยพลังอีกครั้ง ต้นกล้าตาเป็นประกายทันที แบบนี้คนรุ่นใหม่อย่างผมก็มีทางเดินเป็นของตัวเองแล้วสิครับ ฟ้าใสพูดเมื่อเสียงเบาๆ ดีจัง คนไทยต้องการแบบนี้จริงๆ ไม่นานแสงแห่งความหวังเริ่มส่องในหมู่บ้าน นโยบายใหม่เริ่มเดินหน้า ร้านค้ากลับมาคึกคัก ชาวบ้านมีช่องทางที่กว้างขึ้น เด็กหนุ่มสาวมีโอกาสสร้างอาชีพ ความหวังกลับมาทักทายผู้คนอีกครั้ง ฟ้าใสยิ้มตาเป็นประกาย ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่คำปลอบใจเลยนะคะลุง ลุงทองดีหัวเราะเบาๆ ก็เพราะเธอทำงานด้วยใจจริงไงล่ะ ฮีโร่หญิงในสายตาของประชาชน ผู้คนพูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ศุภจี สุธรรมพันธ์ไม่ใช่แค่รัฐมนตรี แต่เป็นฮีโร่หญิงที่พาเศรษฐกิจไทยกลับมาแข็งแรงอย่างมั่นคง ต้นกล้ายืนขึ้นกล่าวอย่างภาคภูมิใจ เธอทำให้ผมเชื่อว่า คนธรรมดาก็มีอนาคตได้ครับ ฟ้าใสกล่าวเสริม เธอทำให้เราเห็นว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์มีอยู่จริง ลุงทองดีมองท้องฟ้ายามเย็นแล้วพูดช้าๆ ฮีโร่ไม่ได้มีแค่ผ้าคลุมหลกๆ แต่อยู่ในหัวใจของคนที่ตั้งใจทำเพื่อประชาชน นับแต่นั้นมาหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านแห่งความหวังใหม่ เรื่องราวของศุภจีส่งแรงบันดาลใจให้ผู้คนทุกวัย มีรอยยิ้มและความเชื่อมั่นกลับมาอีกครั้ง ทั้งสามคนยืนมองทุ่งนาไกลสุดสายตา ต้นกล้าพูดเสียงหนักแน่น ต่อไปผมเองก็จะลุกขึ้นทำเพื่อคนอื่นบ้างครับ ฟ้าใสยิ้มอบอุ่น เพราะฮีโร่หญิงได้ส่งต่อพลังให้เราแล้ว ลุงทองดีตบบ่าทั้งสอง จำไว้นะลูก เมื่อเรามีความหวัง เราก็มีพลังสร้างอนาคตเสมอนะครับ